สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ก็คือ เป็นอันวิดีโอเนาะวันนาลีได้นำเสนอให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องวิธี การผสมฝุ่น หรือว่าหมักดินไว้เพื่อ เพาะกล้าเม็ดเมล็ดพันธุ์เนาะพี่น้องว่าขั้นตอนเฮามีหยังแหน่ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง วิธีปรุงแต่งและก็เครื่องประกอบในการเฮ็ดดินไว้เพาะกล้าเม็ดเมล็ดพันธุ์เฮามีหยังแหน่ก็วันนาลีสิมาเสนอ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเป็น <coughs> ปุ๋ยมะพร้าวเนาะที่เฮาได้ห่อนไว้ ห่อนไว้แล้วนำไปแช่น้ำพี่น้อง หลังจากแช่น้ำไว้เสร็จแล้วเฮาก็มา แบบนี้เนาะแล้วก็ มีปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยหมักที่เฮาได้ห่อนไว้แล้วก็มีดินเนาะ มาผสมเข้ากันเพื่อมาปรุงมาแต่ง รายละเอียดก็คือวรรณลีจะมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมทุกขั้นตอนเนาะในการเฮ็ด นี่คือเป็นดินเนาะพี่น้องดินสดที่ว่าเฮาคัดมาจาก ดินที่ว่าเหมาะสมในการปลูกพืชแล้วก็มาร่อนเอาเนื้อละเอียดเนาะพี่น้อง บ่ให้มีแนวขี้เหงื่อขี้ยกมาปนว่าซั่นซะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นอัน ดินที่เฮาหมักฝุ่นหมักเนาะที่ว่าเฮาหมักมาจากเศษอาหารแล้วก็ ก็มีส่วนประกอบของเพิ่นอีกต่างหากเนาะตัวนี้ก็มี ปุ๋ยมะพร้าวมีเศษอาหารแล้วก็ดินเนาะมาผสมเข้ากันแล้วก็มาร่อนเอาละเอียดคือกันเนาะพี่น้อง ความเข้มข้นก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะอั่น ปุ๋ยมะพร้าวน่ะสองสอบต่อดินสอบหนึ่งแล้วก็ ปุ๋ยที่เราหมักไว้อีกกระสอบหนึ่งมาปรุงเข้ากันแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นกองใหญ่เติบเพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ด ในชุดเดียวกันนั่นรวมอยู่ สี่สี่ชุดเนาะเพิ่นมาปรุงบาดเดียวผสมบาดเดียวกัน เราสามารถมาคลุกเคล้าหรือว่าคนให้เข้ากันแล้วเนาะพี่น้องหลังจาก เราอันนี้ หลังจากเรามานี่แหละเราก็มาคนอันนี้เพื่อให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเวลาเรา ผสมคนเข้ากันมันก็เฮ็ดให้ละเอียดละออแล้วก็ ขั้นตอนในใดก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมวิธีปรุงแต่ง ดินเพื่อไว้เพาะกล้าเม็ดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ย้ายกล้าลงถาดหลุม เพิ่นได้เฮ็ดอยู่ในชุดเดียวกันน่ะมีอยู่สี่สี่รอบว่าซั่นซะมาปรุงใส่บาดเดียวกันเลย ตัวนี้เป็นรอบที่ห้า เออ รอบที่สี่ <laughs> รอบที่สี่ ปรุงอยู่ในบาทเดียวกันเลย มีอยู่สี่ สี่รอบ สี่ชุดว่าซั่นซะ หลังจากเอาดินเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมะพร้าวมาใส่อีก หลังจากเอามาประกอบเข้ากันแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เฮ็ดนี่จักหน่อยก็เอามาคนมาซาวให้เข้ากันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้มันละเอียดเนาะ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นเราก็มาคนเข้ากันเนาะพี่น้อง คนไปคนมาคนมาคนไปจนมันละเอียดพู้นแหละ จนเนื้อมันเป็นอันเดียวกันเนาะพี่น้อง คนกลับไปคนกลับมา เพราะว่ามันคือตัวบักพร้าวน่ะมัน มัน มันถูกน้ำมาใส่นี่มันสิเป็นก้อน เราต้องได้เนียนออกให้มันหมุนมันอันนี้ อันนี้ก็คือวิธีขั้นตอนเนาะ ก็คนไปคนมาอยู่นี่แหละเนาะพี่น้อง ประมาณสองรอบสามรอบพู้นแหละ เพื่อมันเข้ากัน เพื่อมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ เพราะว่าเครื่องมันก็มีอยู่สาม สามแบบเนาะ มาผสมมาคลุกมาเคล้าให้เข้ากัน คนไปจนมันละเอียด อันนี้มันยังแบบว่ามะพร้าวมันก็ยังอยู่ส่วนมะพร้าว แล้วเราก็ต้องได้คนได้ลูบเข้า มันสิเป็นก้อน เพราะว่ามันก็เปียกแหน่เป็นก้อนเป็นอันนี้ เอาจนมันละเอียดได้เนื้อของมันพู้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นชุดใหญ่เลย ในชุดนี้มีอยู่สี่รอบเนาะ สี่รอบมาปรุงเข้ากันให้มันได้เป็นชุดใหญ่ กับการปรุง เป็นเตาที่สองที่สาม เพื่อให้มันละเอียดเนาะพี่น้อง ตัวนี้มันยังก็ทันได้ละเอียดยังสิได้อีกหนึ่งรอบ เพื่อให้มันเข้ากันเป็นอันเดียว วิธีการปรุงแต่งผสมดินไว้เพื่อเพาะกล้า การคนหรือว่าการนั้นเขย่าให้เข้ากันก็ถือว่าเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง หลังจากเราคนเข้ากันได้ดีแล้วก็หา บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาผ้ายางมาปู มาปูไว้แล้วก็เราสามารถย้ายดินเข้าไปอยู่ในหั้นในถุงยางเนาะ แล้วก็เข้าไปอบหรือว่าไปหมักไว้เนาะพี่น้องประมาณอยู่สี่หาห้าวัน เราสามารถ อั่น ตักใส่กระสอบไว้นำใช้ได้ว่าซั่นซะเนาะ ถ้าว่าเราอบได้ประมาณห้าคืน ดินของเราก็จะสมบูรณ์แบบแล้วก็มันก็สิเข้าเป็นเนื้ออันเดียวกันเนาะ เฮ็ดให้ดินเราสมบูรณ์แล้วก็ตักเก็บไว้ใส่กระสอบไว้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือขั้นตอนในการเก็บรักษาเนาะพี่น้อง บ่มไว้หรือว่าหมักไว้ ใช้เวลาห้าวันเนาะ สามารถเอาออกมานำใช้ได้เนาะพี่น้อง หลังจากเราตักแล้วเบิดแล้วก็แม่นเอาผ้า ผ้ายางน่ะตุ้ม ตุ้มไว้จิกไว้ให้มันดีเพื่อว่าบ่ให้มันมีอาย ผิว อบไว้ให้ดี หลังจากเราจิกขึ้นไว้แล้วก็ยังนำเอา อั่น ผ้ายางมาปกมาตุ้มอีกเนาะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดให้มันอบอ้าว เพื่อเฮ็ดให้มันแจบ บ่ให้ผิว จิกไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาฝนตกมามันจะสิบ่รั่วบ่ไหลแล้วก็บ่ซึมเข้าไปได้ มันก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าทางนั้นเราก็ เราหมกไว้แล้วว่าซั้นซะ ตัวนี้เพียงแต่เอามาตุ้มเสริมไว้ อันนี้ก็คือการหมักฝุ่นหรือว่าการผสมปรุงแต่งไว้สำหรับปลูกพืช เมล็ดพันธุ์เนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือวิธีการมาฝากพี่ฝากน้อง FC แต่ละคน หวังว่าคงจะเบิ่งแล้วก็ได้บทเรียนหรือว่านำไปนำใช้ได้เนาะพี่น้อง คนที่มักเกษตรมักกสิกรรมก็จะสามารถเบิ่งได้ชมได้เนาะ ผู้ที่บ่มักก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามชมในคลิปต่อไป แต่เบิ่งอีกในต่อไปเนาะ สิมีรายการหยังแหน่วรรณลีก็จะนำมาเสนอฝากพี่ฝากน้อง FC คือเก่าเนาะพี่น้อง สบายดี